คอหมูทอดค่ะ วันนี้พี่เก๋จะมาสอนทำคอหมูทอดนะคะ วิธีการหมักนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวสองช้อนนะคะ ซอสฝาเขียวสองช้อน น้ำมันหอยสักหนึ่งช้อนเต็มๆนะคะ น้ำมันหอยอันนี้เราใช้ของลีกุมกีนะคะ มันจะรสจัดมาก แล้วก็ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนเต็มๆอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปหนึ่งทัพพีนะคะ น้ำตาลทรายสักหนึ่งช้อนชา ละลายให้เข้ากับน้ำก่อนนะคะ รอบนี้เราหมักคอหมูประมาณหนึ่งกิโลนะคะ พอละลายให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็เอาคอหมูมาหมักนะคะ มาคลุก ให้มันเข้าเนื้อนะคะ หมักทิ้งไว้สักสองชั่วโมงก็ได้นะคะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ หรือจะหมักค้างคืนก็ได้นะคะ คอหมูเนี่ย ยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะประมาณหนึ่งกิโลสองแผ่นใหญ่ๆ คลุกให้มันเข้ากัน แล้วก็จัดใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ เวลาเราจะทานเราจะเราจะทานตอนไหนเราก็เอามาทอดได้นะคะ เราก็จะละลายแป้ง การละลายแป้งเนี่ยนะคะ เราก็ใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าหนึ่งส่วน แป้ง แป้งกรอบหนึ่งส่วนนะคะ ผสมกัน แล้ว ถ้ามี ถ้ามีน้ำปูนใสก็ใส่น้ำปูนใสลงไปนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเย็นจัดใส่ลงไปละลายแป้งนะคะ ละบัดละลายแบบข้นๆ น้ำ น้ำเย็นจัดนะคะ ถ้าผสมน้ำแข็งลงไปสักสองสามก้อนก็ได้นะคะ ถ้าทำน้ำแข็งก้อนเอาไว้ ละลายแป้งแบบข้นๆนะคะ ไม่ ไม่อย่าให้ใสนะคะ ข้นๆเหมือนกับนมข้นอย่างนั้นเลยนะคะ ละลายแป้งข้นๆอย่างนั้นเสร็จแล้ว เวลาจะทอดนะคะ ตั้งน้ำมันร้อนๆก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเสร็จ เราจะสังเกตยังไงว่าน้ำมันร้อน ก็เอาแป้งที่เราละลายไว้หยดลงไปในน้ำมันนะคะ ถ้าหยดลงไปแล้วน้ำมันแป้งมันลอยขึ้นมาน่ะ ถือว่าน้ำมันร้อนจัดพอแล้ว เราก็ใส่ลงไปทอดได้เลยค่ะ เนี่ยเราทอดเสร็จแล้วเนี่ย แป้งเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็หั่นได้เลยนะคะ